ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่า แม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์ ยึดธรรม
หลักสูตรกายภาพบำบัดบัณฑิต สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ ในการตรวจประเมิน การวินิจฉัย และการบำบัดความบกพร่องของร่างกาย ซึ่งเกิดจากภาวะของโรคหรือการเคลื่อนไหวที่ไม่ปกติ การป้องกัน การแก้ไขและการฟื้นฟู ความเสื่อมสภาพความพิการของร่างกาย รวมทั้งการส่งเสริมสุขภาพร่างกายและจิตใจอย่างเป็นองค์รวม
สำหรับนักศึกษาที่เรียนหลักสูตรกายภาพบำบัดบัณฑิตนั้น หลักสูตรนี้เราจะเน้น นักศึกษาต้องมีคุณลักษณะในสอง area ใหญ่ๆ ทั้งด้านการปฏิบัติการในคลินิกและการปฏิบัติการในชุมชน เพราะปัจจุบันระบบสุขภาพในประเทศไทยนั้น เราไม่ตั้งรับอย่างเดียวคือที่คลินิก แต่เราต้องเป็นเชิงรุกที่เข้าไปถึง ในชุมชนให้ประชาชนได้รับบริการ หลักสูตรของเรานั้นทำให้บัณฑิตของเราเนี่ยมีความพร้อมทั้งสองอย่างในการให้บริการ อีกประเด็นหนึ่งนักศึกษาของเรานั้นจะมีอัตลักษณ์ที่สำคัญ นักศึกษาจะมีการคิดเชิงระบบ แล้วก็มีจิตสาธารณะในการที่จะดูแลผู้รับบริการ และสุดท้ายนักศึกษาจะสามารถจัดการสุขภาสุขภาวะของประชาชนได้ นี่คือคือจุดเด่นของนักศึกษาหลักสูตรเราค่ะ อีกประการหนึ่งการบัณฑิตที่จะจบจากหลักสูตรเรานั้น เนื่องจากการจัดเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงใช้ภาษาอังกฤษ ทั้งในเชิงทฤษฎีและก็ปฏิบัติการและก็การฝึกงาน เพราะฉะนั้นนักศึกษาเราก็จะมีความพร้อม ทั้งการใช้ภาษาในการสื่อสาร ที่ใช้ภาษากลางที่เป็นภาษาสากลคือภาษาอังกฤษได้ดี แล้วก็มีมาตรฐานในการทำงานตามมาตรฐานของวิชาชีพ กายภาพบำบัดตามระดับสากลก็เลยสามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ในแต่ละปีนั้นจะมีนักศึกษา สนใจที่มาสอบ สมัครสอบในสาขานี้เป็นจำนวนมากนะคะ มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ แต่ว่าเนื่องจาก ด้วยกฎเกณฑ์มาตรฐานของวิชาชีพกำหนด ต้องรับนักศึกษาเนี่ยให้ได้สัดส่วนกันระหว่างอาจารย์กับนักศึกษา เรารับได้เพียง หกสิบ คนต่อปีนะคะ เพื่อรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป